สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวสินเชื่ออยู่นะครับ อยากจะขอสินเชื่อแบบปลอดภัยและถูกกฎหมายนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้นำสินเชื่อมาเสนอ หนึ่ง ตัวนะครับผมเป็นตัวสินเชื่อของ เอ็ม เอส moneyspeed นะครับผมให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ แต่ถามว่าถ้าใครที่มีรายได้น้อยๆ เป็นพนักงานประจำเงินเดือนขั้นต่ำประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วก็เป็นอาชีพอิสระนะครับที่มีรายได้ประมาณ หมื่นสองหมื่น เนี่ยก็สามารถขอกู้ได้ตั้งแต่วงเงินเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งแสน นะครับผมวิธีการสมัครนะครับสินเชื่อตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะครับสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมและก็ประเภทของสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะครับเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น แล้วก็สำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็การสมัครสินเชื่อนะครับผมจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็รายได้รวมเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีเงินเข้าบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเพื่อนๆมีตามนี้นะครับผมรับรองว่ายังไงก็กู้ผ่านแน่นอนสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับเขามีการตรวจแบ็คลิสต์และก็บูโรด้วยนะครับผมตรวจเครดิตบูโรด้วยสำหรับใครที่มียอดค้างชำระหรือประวัติไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยขอสินเชื่อไม่ผ่านแต่เพื่อนๆก็สามารถลองขอดูก่อนได้สถานะการขอสินเชื่อในปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไม่ค้างค่างวดของสถาบันการเงินใดๆเลยนะถึงจะปลอดภัยที่จะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยขอกู้ผ่านเอกสารที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเลยนะสำหรับการขอสินเชื่อเนี่ยก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีนะสลิปเงินเดือนย้อนหลังนะครับผมแล้วก็รายได้รายการเดินบัญชีเนี่ยถ้ามีเนี่ยก็จะดีมากเลยก็คือวิธีการสมัครนะครับผมมันจะต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์นะครับผมเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงเนี้ยแล้วก็ add ไลน์ add ไปได้เลยอันเนี้ยผมเช็คจากแอปเงินกู้แล้วบริษัทตรงเนี้ยมีชื่อเต็มๆว่าบริษัท เอ็ม เอส ซี ดับเบิลยู จำกัดนะครับผมตรงนี้ จดทะเบียนถูกต้องนะครับผมเป็นเอ่อของ non bank อยู่ในฐานธปทของประเทศไทยเรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนสำหรับคนที่ add ไลน์ add เข้ามาแล้วผมหน้าตาของขั้นตอนการสมัครในทาง ไลน์เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดแบบกดแชทไปได้เลยนะ กดแชทเพื่อแบบพูดคุยนะครับผมแล้วหน้าต่างนะครับผมตรงเนี้ยมันจะมีเมนูด้านล่างสมัครขอสินเชื่อขอข้อมูลบริษัทขอข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วก็ตรวจสอบสถานะเนี่ยสามารถขอสินเชื่อผ่านมือถือได้เลยนะครับตรงนี้ นี่นะฮะถ้ากดคำว่าสมัครสินเชื่อเนี่ยต้องการสมัครสินเชื่อเนี่ยเออรอข้อความอัตโนมัติตอบขึ้นมาแล้วเราก็ลงเลือกนะครับผมว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการหลังจากนั้นนะครับก็เลือกหัวข้อแล้วก็พูดคุยกับข้อความอัตโนมัติไปนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะต้องใช้เอกสารแบบนี้นะครับผมก็คือรายได้รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับผมมีสลิปเงินเดือนสถานะไม่ค้างค่างวดนะครับเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยเอกสารเนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะสลิปเงินเดือนสมุดบัญชีหน้าแรก statement ของธนาคารนะครับผมประมาณนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเตรียมเงื่อนไขต่อนะผมเพื่อนๆก็มาดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคุณสมบัติครบไหมถ้าเพื่อนๆมีคุณสมบัติครบนะเพื่อนๆก็กดเลยเข้าเกณฑ์นะ เรามีคุณสมบัติครบเราก็กดคำว่าเข้าเกณฑ์นะครับ แล้วเขาก็จะถามเราว่าคุณรายได้รวม หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปใช่ไหม เราก็อ่านอ่านอ่านกรุณาทำแบบทดสอบนะครับ เนี่ยนะครับ เราเคยกู้ไม่เคยกู้ไม่เคยค้างชำระเนี่ยเราก็ตอบไปนะครับ ไม่เคยค้างชำระ หลังจากนั้นนะครับผมเขาก็จะให้กรอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลหลักฐานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอน แล้วก็ทำการขอกู้ได้เลย แล้วสำหรับใครนะผมที่ไปเสิร์ชหาชื่อสินเชื่อตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีการคุยมีการพูดคุยแล้วก็จะต้องเก็บค่าธรรมเนียม เก็บค่าแก้ไขกรอกข้อมูลผิดนู่นนี่นั่น อันนี้คือคุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกอยู่นะครับ เพราะว่าการขอสินเชื่อที่ถูกต้องนั้น ถ้าเขามีการเก็บค่าธรรมเนียม เขาจะหักจากยอดเงินเลย ยกตัวอย่างถ้าคุณกู้ได้ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเขามีค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน อย่างเงี้ย เขาก็จะโอนมาให้คุณแค่ เก้าพัน แล้วก็หักค่าธรรมเนียมไป หนึ่งพัน แล้วเวลาคืนเนี่ยเขาก็จะมียอดชำระแจ้งชี้แจงชัดเจน ประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่ขอกู้สินเชื่อแล้ว รู้วงเงินเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองสามารถขอกู้ได้ สองหมื่น บาท สมมุตินะขอกู้ได้ สองหมื่น บาท แล้วถ้าเราแบบไม่เอา อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าเพื่อนๆจะไม่ทำสัญญาได้ได้ไม่ได้เนี่ยก็คือรู้วงเงินแล้วไม่เอาก็ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นสิทธิ์ของผู้กู้อยู่แล้วว่าจะกู้หรือไม่กู้ ไม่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 ผิดกฎหมายอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ